สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะอ่าสอนด้วยคุณครูณัฐนรีพัฒน์โฉมศรีค่ะ มาเลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะอ่าถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่กิจกรรมค่ะ กิจกรรมนะคะ ก่อนนำเข้าสู่บทเรียนนะคะอ่าเรามาทำกิจกรรมมาลองมาทายกันดูสิคะนักเรียนคะ ว่าสองคำนี้นะคะ เขียนแบบสองอย่างนี้นะคะ ข้อใดเขียนถูกต้องเพชฌฆาตอ่าลองดูสิคะ ติ๊กตอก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 ข้อใดถูกต้องคะอ่า บางคนตอบหนึ่งบางคนตอบสองนะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือเพชฌฆาตข้อสองค่ะ ถูกต้องนะคะ ใช้ชอกระเชอนะคะ เพชรชอกระเชอนะคะอ่าเพชรแบบข้อหนึ่งผิดนะคะอ่ามีใครตอบถูกไหมคะ ไปค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลยค่ะอ่าไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ เกษียณอายุข้อใดเขียนถูกต้องคะนักเรียนอ่าลองมาดูสิคะ ติ๊กตอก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 อืม ข้อหนึ่งถูกต้องค่ะ เกษียณอายุที่สะกดเกษียณที่สะกดด้วยนอเนนถูกต้องนะคะนอหนูผิดรอเรือก็ผิดนะคะอ่า ไปต่อกันที่ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อใดเขียนถูกต้องคะทะเลสาบอ่าทะเลสาบสาบแบบไหนถูกต้องคะลองดูสิคะติ๊กตอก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 สาบข้อหนึ่งถูกต้องค่ะ เพราะว่าสาบข้อสองนะคะ แปลว่าสาบแช่งเนาะอ่าทะเลสาบไม่ได้เขียนแบบนี้ นักเรียนมักจะเขียนกันผิดนะคะสำหรับทะเลสาบเนาะอ่ะ ไปต่อกันที่คำต่อไปค่ะ กล้วยบวชชีเคยกินแต่ไม่รู้ว่ามันเขียนอย่างไรใช่ไหมคะอ่านักเรียนลองมาดูสิคะ กล้วยบวชชีเขียนอย่างไรถูกต้องคะ ติ๊กตอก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  กล้วยบวชชีเขียนแบบข้อหนึ่งค่ะอ่าเขียนแบบบวชชีบวชพระแบบนี้เลยนะคะ เพราะอะไรถึงใช้ตัวนี้ นักเรียนลองจินตนาการตามคุณครูนะคะ เวลาเราจะทำกล้วยบวชชีเราต้องปอกเปลือกมันก่อนใช่ไหมคะ แล้วเนื้อของกล้วยก็จะเป็นสีอะไรคะ สีขาวใช่ไหมคะ ขาวเหมือนอะไรคะ เหมือนแม่ชีนั่นเองนะคะ เราก็เลยเปรียบนะคะว่ากล้วยเนี่ยกำลังบวชชีอยู่นั่นเองนะคะ บวชดอเด็กเขียนผิดนะคะอ่าเป็นไงคะ ถูกหมดไหมคะ มีใครถูกหมดบ้างคะสี่ข้อ มีใครได้สามไหมคะ ได้สองหรือได้หนึ่งคะ ไม่เป็นไรนะคะสำหรับคนที่ ถูกทั้งหมดนะคะก็ยินดีด้วยอ่าถูกแค่สาม สอง หนึ่งหรือไม่ถูกเลยสักข้อเนี่ยนักเรียนก็ฝึกจำนะคะคำศัพท์นะคะเพราะคุณครูก็จำเอามาให้นักเรียนร่วมสนุกแบบนี้นะคะอ่าไปค่ะไปเข้าสู่เรื่องของเรานะคะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะคะเรื่องของอักษรนำค่ะนักเรียนอักษรนำเรื่องนี้นะคะเราเคยเรียนกันมาตั้งแต่ป สอง แล้ว วันนี้คุณครูก็เลยนำมาทบทวนให้นักเรียนนะคะอ่า อักษรนำคืออะไรวันนี้นะคะเราจะได้มาทบทวนกันอีกครั้งบางคนก็มีความรู้ติดตัวเยอะอยู่แล้วเนาะหนูไม่จำเป็นต้องเรียนแล้วค่ะครูขาอักษรนำไม่ได้นะคะเราต้องรู้เนาะวันนี้คุณครูก็มีทริคนะคะมาให้เยอะแยะเลยในส่วนของอักษรนำนะคะมาค่ะมาทำความรู้จักอักษรนำกันค่ะอักษรนำคืออะไรอักษรนำก็คือ คำนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะอ่าใช้สระเดียวกันค่ะ จะออกเสียงได้สองแบบนะคะออกเสียงได้สองแบบแบบที่หนึ่งคือออกเสียงพยางค์เดียวค่ะนักเรียน แบบที่สองคือออกเสียงสองพยางค์อ่าจะไม่ขึ้นใจนะคะอักษรนำนะคะคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว มีสระตัวเดียวกัน สามารถออกเสียงได้สองแบบนะคะสองแบบแบบที่หนึ่งคือออกเสียงพยางค์เดียวแบบที่สองคือออกเสียงสองพยางค์ไปค่ะไปดูกันสิคะออกเสียงพยางค์เดียวมีอะไรบ้างพยางค์เดียวก็จะประกอบไปด้วยคำที่มีหอนำค่ะหอนำแล้วก็อนำอ่าหอนำแล้วก็อนำนะคะอ่ะไปดูตัวอย่างคำกันหน่อยค่ะหอนำก็ประกอบไปด้วยหอนำอะไรบ้างคะหอนำงอ หอนำยอ หอนำนอ หอนำยอยักษ์หอนำนอนเนนนะ หอรอ หอวอ หอมอ หอรอจุฬาอ่าหอลอลิงแบบนี้นั่นเองหรือถ้าเกิด มีทริคการจำนะคะจำง่ายๆจำให้ขึ้นใจก็คืออะไรคะงู ใหญ่ นอนอยู่ณ ริมวัดโมลีโลกแบบนี้นะคะเป็นทริคการจำนะคะนักเรียนเพราะว่าเมื่อใดที่คุณครูออกข้อสอบเนาะคำในข้อใดไม่ใช่อ่าคำที่ออกเสียง พยางค์เดียวหนูจะได้จำได้นะคะอ๋อ มันมีแบบนี้นี่เองหรือคำในข้อใดไม่ใช่คำที่อยู่ที่เป็นตัวผสมหอนำหนูก็ใช้ทริคการจำนี้ไปจำได้เลยนะคะงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนั่นเองนะคะอ่ะไปดูกันที่ตัวอย่างคำศัพท์หน่อยค่ะ ตัวอย่างคำศัพท์หอนำนะคะ ก็ได้แก่อะไรคะ คุณครูก็ไปเร็วนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่ยากนะคะ อ่า ให้นักเรียนรู้จักแค่ว่า อ่า มันออกเสียงอย่างไร คำอย่างไร เป็นคำที่อยู่ในอักษรนำบ้างนะ อ่า มาต่อกันที่หอนำของเรานะคะ ไปดูตัวอย่างคำศัพท์ค่ะ เห็นไหมคะ หองอเอาเหงาเลยค่ะ หอยออาหยา หยาไม่ถูย่า หอนออัวดอหนวด หอมออัวกอหมวก หองออายอหงาย หอยออีงอหญิง หอนออาวอหนาว หอมออหมอ เยอะเลยใช่ไหมคะ คำศัพท์เยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับหอนำเนี่ยนะคะ คุณครูก็ยกมาให้หนูดูตัวอย่างเพียงเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งละกัน อยากย่ายเห็นไหมคะ หอยออากออยาก อ่ะ เหรียญ หอรอเอียยอ เหรียญ หลับ หอรออะบอหลับ วันไหวเนี่ยค่ะ หอวออะนอหวัน หวันไม่เอกวัน อ่า หอวอไอ ไหว หอยออัวกอหยวก หอรออูหรู หอรออาหรานะคะ อ่า เกาหลี หอรออีหลีนะคะ จังหวะ หอวออะวะ นั่นเอง เยอะมากเลยใช่ไหมคะ เหมือนที่คุณครูบอกไปเลยเนาะ อ่า ไปต่อกันที่อีกตัวนะคะ ที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะ คำนี้คุ้นเคยกันมากๆเลยนะคะ เออ ยา ยู ยาง อยาก จะมีแค่สี่คำนี้เท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถมีคำที่ห้า คำที่หก หรือคำที่มันจำนวนมากกว่านี้ไปได้นะคะ อนำให้นักเรียนเข้าใจเลยนะคะ จำให้ขึ้นใจเลยว่าจะมีแค่สี่คำนี้เท่านั้นนะคะ อืม แล้วครูเป็นห่วงคำนี้มากเลยค่ะ นักเรียนชอบใช้กันผิดนะคะ คำว่าอยาก ส่วนใหญ่นักเรียนมักจะเขียนผิดเป็นคำว่ายาก ความหมายมันผิดกันเลยนะคะ ถ้ายากคำนี้คืออะไรคะ บ่งบอกถึงว่าการบ้านมันยาก อ่า ข้อสอบยากมากนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนอยาก อยากที่แปลว่าฉันต้องการนะคะ อยากกินก๋วยเตี๋ยว ต้องการก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้ของเล่นชิ้นนี้มาก นักเรียนต้องอย่าลืมออ่าง เอาออ่างเข้าไปด้วยนะคะ อ่า ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ แล้วก็อย่าคำนี้นักเรียนก็เริ่มมาเขียนผิดกันแล้วนะคะ อย่า ไม่ใช่ย่าแบบนี้นะคะ ย่าคำนี้จะใช้ได้คำเดียวนะ คือแฟนของปู่นะคะ อ่า แฟนของปู่เรานะ ดังนั้นยาคือห้ามต้องเอาออ่างไปด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปต่อกันที่อักษรนำสองพยางค์กันบ้างนะคะ อักษรนำสองพยางค์นะคะ ก็ได้แก่อะไรคะ อักษรกลาง อ่า ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง เห็นไหมคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง นำอักษรต่ำเดียว อ่า อีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า อักษรสูง ผีฝากถุงอะไรคะ ผีฝากถุงอะไร ใครจำได้บ้างคะ ลืมไปแล้วหรือยังคะ อ่า ฮะ มีใครจำได้มั้งคะ ผีฝากถุงอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก คุณครูเคยสอนแล้วนะ ฮะ ผีฝากถุงอะไรคะ ผีฝากถุงข้าวสาร อ่า ผีฝากถุงข้าวสารอะไร ใบแล้วนะ ใบแล้ว ใบแล้ว ใบแล้วนะคะ อ่า ลืมไปแล้วเนี่ยใช่ไหมคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนั่นเองนะคะ เทคนิคการจำนะคะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ อันนี้เขาจะเหมานะ ไปในตัวเดียวกันนะคะ อักษรสูงนะคะ นำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ หรือให้นักเรียนจำให้ขึ้นใจง่ายๆเลย ไม่ต้องไปสนใจองค์ประกอบอย่างอื่นนะคะ เจ้าอักษรนำสองพยางค์เนี่ย คืออะไร พยางค์แรกเขาจะออกเสียงอะ อ่า พยางค์หลังเขาจะใช้หอนำค่ะ เออ ให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ สองพยางค์ พยางค์แรกจะออกเสียงอะ พยางค์หลังจะเป็นหอนำ ไปค่ะ ลองไปดูตัวอย่างกันหน่อยเร็วนะคะ ไปดูตัวอย่างเพื่อให้เพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า อักษรกลางนำ อักษรต่ำเดี่ยว อ่ะ ไปดูกันสิคะ เห็นไหมคะ คำว่าตลาด เห็นไหมคะ พยางค์แรกออกเสียงอะ พยางค์หลังหอนำ อ่า จมูก พยางค์แรกออกเสียงอะ พยางค์หลังหอนำ เห็นไหมคะ หอมออูกอหมู ปลอด พยางค์แรกออกเสียงปะ อ่า พยางค์หลังออกเสียงหอนำนะคะ อ่า ไปดูกันที่ตัวต่อไปนะคะ อักษรสูงบ้าง ไปที่อักษรสูงนำบ้างนะคะ อ่า พยางค์แรก อ่า ถนน พยางค์แรกถะ เห็นไหมคะ พยางค์หลัง หอนำ ขยะ พยางค์แรกออกเสียงขะ พยางค์หลัง อ่า หยะ หอนำ นั่นเองนะคะ ฉลาม พยางค์แรกก็ออกเสียงอะ พยางค์หลัง เห็นไหมคะ หอนำ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เราลองมาดูกิจกรรมกันดีกว่าค่ะ กิจกรรมนะคะ กิจกรรมล่าอักษรนำให้นักเรียนลองดูสิคะ อ่า ลองดูสิคะ ว่ามีคำไหนบ้างนะคะ ที่เป็นอักษรนำ ลองดูเลยนะคะ คำไหนที่เป็นอักษรนำ อ่า คุณครูให้เวลาดูนะคะ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ อ่า มีคำว่าอะไรบ้างคะ คำว่าหนาว คำนี้นะคะ ตราด คำนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นคำควบกล้ำ เฉลย เป็นคำศัพท์ธรรมดานะคะ ครอบครัวนะคะก็เป็นคำควบกล้ำนะคะอ่าฉลามเห็นไหมคะฉลามสองพยางค์นะคะคำแรกออกเสียงอะอ่าพยางค์ต่อไปหอนำนะคะเพลงเป็นคำควบกล้ำนะคะบริโภคเป็นคำศัพท์ทั่วไปนะคะละครเป็นคำศัพท์ทั่วไปหนูใช่ไหมคะหอนออูหนูนะคะอืมความรู้ความเป็นคำควบกล้ำแหวนนะคะเป็นคำอักษรนำนั่นเองพยานก็เป็นคำทั่วไปนะคะฝรั่งเห็นไหมคะฝะออกเสียงพยางค์แรกอะอ่าพยางค์หลังหอนำนั่นเองนะคะดิเรกไม่ใช่เป็นคำศัพท์ทั่วไปนะคะหลอดนี่เห็นไหมคะหลอดหอลออดอหลอดเป็นคำอักษรนำโทรศัพท์เป็นคำทั่วไปสนุกนี่ค่ะพยางค์แรกออกเสียงอะพยางค์หลังหอนำนะคะสบายไม่ใช่เป็นคำทั่วไปนะคะถนอมเห็นไหมคะถ้าคำแรกออกเสียงอะคำหลังออกเสียงหอนำนะคะต่อมาสนามก็เหมือนกันนะคะพยางค์แรกออกเสียงอะพยางค์หลังหอนำนั่นเองนะคะมีใครถูกหมดไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมล่าอักษรนำที่คุณครูให้นักเรียนร่วมสนุกไม่ยากเลยนะคะมาสรุปกันอีกทีดีกว่าค่ะก่อนที่เราจะจากกันไปเนาะอืมสรุปอีกทีนะคะสำหรับอักษรนำนะคะอักษรนำจะแบ่งไปด้วยกันสองอย่างนะคะอย่างแรกคืออ่าอักษรนำที่เป็นพยางค์เดียวค่ะอ่าพยางค์เดียวก็ได้แก่อะไรคะหอนำอ่าและก็อนำจำได้ไหมคะอ่าหอนำแล้วก็อนำอะไรคะอ่าหอนำก็หอนออะไรทั้งหลายแหล่นะคะอนำก็อย่าอยู่อย่างอยากนั่นเองนะคะเออต่อมาอักษรนำที่เป็นสองพยางค์นะคะให้นักเรียนจำนี่เลยค่ะวรรคล่างนี้วรรคบนไม่ต้องไปสนใจมันเนาะจำวรรคล่างนี้เลยค่ะพยางค์แรกจะออกเสียงอะพยางค์หลังจะเป็นหอนำนั่นเองนะคะให้ง่ายให้รู้เลยถ้าเมื่อไปเจอคำว่าสะน้ำแบบนี้ที่ไหนหนูลองสะกดสิคะสออาสะนออามอนามไม่ใช่อ่าถ้าเป็นเสียงจัตวาเมื่อไหร่อ่าแสดงว่าคำนี้จะต้องเป็นมีหอนำอยู่นะคะอ่าพอเข้าใจไหมคะไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะไปทำนะคะแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัด ไปเปิดแบบฝึกหัดตามคุณครูนะคะ เรื่องอักษรนำเลยค่ะ อ่า เราเรียนไปแล้ววันนี้นะคะ ให้นักเรียนไปทำเรื่องอักษรนำมานะคะ ดูค่ะ เขียนคำอ่านมาให้ถูกต้องนะคะ ตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ ตามความชอบของนักเรียนเลยนะคะ อ่า ใบงานที่หนึ่งนะคะ คืออักษรนำ ใบงานที่สองนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ อ่า ใบงานคอมพิวเตอร์นะคะ อ่านโจทย์อ่านคำสั่งให้ดีนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนเขียนวิธีป้องกันตนเองค่ะ ในสถานการณ์แพร่ระบาดในปัจจุบันเป็นร้อยแก้ว ร้อยแก้วคืออะไร ให้นักเรียนย่อหน้าขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็เขียนยึกยึกยึกเป็นความเดียวไปเลยนะคะ เขียนให้จบบรรทัดแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่แบบนี้นะคะ สามบรรทัดแบบนี้ถูกต้อง อ่า แต่ถ้านักเรียนเขียนมาเป็นข้อๆแบบนี้ไม่จบบรรทัด ไม่จบบรรทัดแบบเนี้ยผิดนะคะ อ่า ให้เขียนแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม มีความยาวไม่เกินสามบรรทัดหรือสามบรรทัดขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่ไม่เกินนะ สามบรรทัดขึ้นไป ตกแต่งและก็ตัดให้สวยงาม ไม่ยากใช่ไหมคะ อ่า อีกหน้าหนึ่งนะคะ คืออันนี้ค่ะ อ่า เป็นกิจกรรมนะคะของวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ ให้นักเรียนระบายสี เขียนชื่อนะคะ ตรงนี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ระบายสีตกแต่งเป็นของตนเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะส่งวิดีโอเข้าไปนะคะ วิดีโอในการ ตัดนะคะ แล้วก็พับสื่ออันนี้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณครูมีกิจกรรมค่ะ มาเชิญชวนนักเรียนนะคะ ให้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เนื่องด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะนักเรียน คุณครูเลยอยากจะเชิญชวนนักเรียนนะคะ ให้ร่วมกันแข่งขันแต่งคำขวัญนนะคะ วันภาษาไทยหัวข้ออนุรักษ์ภาษาไทยนะคะ ชนะเลิศนักเรียนก็จะได้เกียรติบัตรนะคะ แล้วก็ได้ของรางวัลด้วยนะคะ อยากให้นักเรียนส่งผลงานเข้าประกวดนะคะ อ่า คุณครูนะคะ จะ ตัดสินวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ดังนั้นครูก็อยากให้นักเรียนส่งก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า ส่งสักวันที่ ยี่สิบแปด แบบนี้นะคะ ใส่ในอัลบั้มนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ให้ใส่ในอัลบั้ม อ่า เดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่านะคะ คุณครูอยากให้หนูนะคะ แต่งคำขวัญลงในใบงานเห็ดอะค่ะ ใบงานเห็ดคืออันนี้ค่ะ อ่า ใบงานเห็ดคืออันนี้ เห็นไหมคะ เขียนคำขวัญลงไปเลยค่ะ ใบงานเห็ดในนี้นะคะ อ่า เขียนมาให้เรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ระบายสีให้สวยนะคะ ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ตกแต่งมาให้สวยงามตัดมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพผลงานของตนเองนะคะ ลงใน อัลบั้มของ ไลน์ในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสร้างไว้ เอ๊ะ คุณครูสร้างไว้แล้วด้วยแหละนะคะ อ่า คุณครูสร้างไว้แล้วด้วยนะ ที่เป็นรูปเกียรติบัตรขาไว้นะคะ อ่า ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ และก็ที่สำคัญสำหรับรายวิชาภาษาไทย ใครที่ส่งผลงานเข้าประกวดนะคะ คุณครูจะให้คะแนนคนละสิบคะแนนเลย ดังนั้นอยากให้ส่งเข้าประกวดกันทุกคน และที่สำคัญอย่าไปคัดลอกจากอินเทอร์เน็ตมานะคะ เพราะว่าคุณครูรู้นะ ใช้ความคิดของตนเองนะคะ คุณครูเชื่อค่ะ เด็กของคุณครูเก่งกันทุกๆคนนะคะ สามารถทำได้เพราะเราเรียนวิธีการแต่งคำขวัญไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปทำการบ้านนะคะ ให้เรียบร้อย อาจจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราปิดกันหลายวันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมร่วมสนุกการแต่งคำขวัญนะคะ เขียนคำขวัญลงในใบงานเห็ดด้วยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบ อ่า การสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย